กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยค6บาลีศึกษา6เลยกันทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ลุยกันนะครับ กลับมาลุยกันเหมือนเดิม สมันตปาสาธิกาหน้า 493 นะครับ ก็ถ้าว่าสเจตนะก็ถ้าว่า เธอพึงตั้งเตียงและตั่งนั้น พึงตั้งเตียงและตั่งนั้นนะครับตัสสะนะครับ ปัญญาเปตวาเนี่ยนะปูลาดก็คือตั้งนะครับ ไว้บนพื้น แล้วจึงนอน นะอาปัจเชยะไม่พึงต้อง ไม่พึงต้องก็คือไม่ต้องอาบัตินะครับ เตนะเพราะเหตุนั้น หรือเพราะฉะนั้น พุทธังขึ้นท่านมานะครับ เตนะท่านจึง กล่าวว่า โนภูมิคะโตบนภาคพื้น อาปัจชยะโนอาปัจชยะไม่ต้องไม่ต้องก็คือไม่ต้องอาบัติ ที่แปลว่าเธอก็เพราะว่าโสตัวเนี้ยเราโยกภิกษุมาตั้งหลายที่แล้วนะ ประโยคนี้ท่านก็เลยขึ้นว่าเธอนะครับ คือเขาจะแปลนามเนี่ยสลับสรรพนามไปเรื่อยๆนะคือภิกษุภิกษุนั่นเธออะไรอย่างเงี้ยก็จะสลับมา คำเรียกภิกษุนั้นมาเรื่อยๆนะ ส่วนเตนะเข้ากับบุตตังนี่จะอันพระอรรถกถาจารย์ก็ได้อันท่านก็ได้นะเมื่อเราเคยกล่าวคำว่าอรรถกถาจารย์มาแล้วคราวหลังเราก็มาเปลี่ยนเป็นท่านมันก็ได้โสภิกขุภิกษุนั้นนะคราวหลังเราก็แปลแต่โสอย่างเดียวก็ได้โสก็แปลว่าเธอนะ เขานั่นแหละ แปลตามที่พระอรรถกถาจารย์เรียกนะ คำว่าเธอเนี่ย พระอรรถกถาจารย์เรียกภิกษุว่าเธอนะครับ ภิกษุผู้เตรียมจะไปคมิโกนะผู้เตรียมจะไปผู้จะไปนั่นแหละมีคำว่าเตรียมด้วยนะ เตรียมจะไป แล้วก็อาปูเรตวาคฉันโตแปลรวบกัน เมื่อไม่ยังค มิยวัต ให้เต็ม แล้วไป แล้วไปหรือแล้วไปเสียก็ได้ไปเสีย ชื่อว่าออกไปอยู่ชื่อว่าออกไป ชื่อว่าออกไปอยู่ชื่อว่าออกไปต้องก็ได้ออกไปอยู่ต้องก็ได้ นะครับ นิคมันโตอาปัจจตินามะชื่อว่าออกมาอยู่ต้องหมายถึงต้องอาบัตินะครับ โนปวิสันโตเข้าไปไม่ต้องอันนี้เป็นการแปลย่อนะ เราจะแปลเต็มก็ได้นะแต่นี่ว่าแปลเต็ม เราแปลไปแล้วไงภิกขุผู้เตรียมจะไปทีนี้เราอาจจะใส่เธอเข้ามาก็ได้คือโสอะครับ ใช่ไหมครับคะมิโยภิกษุผู้เตรียมจะไปพอประโยคหลังก็บอกว่าโสเธอปวิสันโตเมื่อเข้าไป โน อาปัจจติย่อมไม่ต้อง ครับแบบนี้ก็ได้นะครับ อาคันตุโกภิกษุอาคันตุกะ อาคันตุกะวัตตังเมื่อ เดี๋ยวทำเมื่อมันต้องมีตรงนี้นะ เมื่อไม่ได้แล้วมีวิเศษณะอยู่ก็แปลว่าไม่นะครับ ไม่บำเพ็ญตรงนี้เราแปลว่าไม่บำเพ็ญได้นะอาภูเรตวา ไม่ยังให้เต็มเนี่ยสมมติมันอ่อนไปเนาะเราบอกว่าไม่บำเพ็ญดีกว่านะครับไม่บำเพ็ญอาคันตุกวัตให้เต็มอย่างนี้ใส่ให้เต็มมาด้วยก็ได้ไม่บำเพ็ญอาคันตุกวัตให้เต็มสชัตตุปาหโนสชัตตุปาหโน กางร่มสวมรองเท้านะครับคือผู้เป็นไปกับด้วยร่มและรองเท้าเนี่ยสหบุพบทผู้หุปีนะให้แปลว่ากางร่มสวมรองเท้าร่มเนี่ยเขามีไว้กางแล้วก็รองเท้ามีไว้สวมแล้วก็แปลเอาความว่ากางร่มสวมรองเท้านะสหตัวเนี้ยครับแปลแทนคำว่ากางกับสวมนะกางร่มสวมรองเท้าอวิสันโตเข้าไปอยู่สองครั้งเหรออ๋อเข้าไปอยู่ครั้งเดียวก่อนเข้าไปอยู่ชื่อว่าปวิสันโตอปัจจตินามะ ชื่อว่าเข้าไปอยู่จึงต้อง ทีนี้เราก็ขึ้นเธอนะต้องขึ้นประธานไปแล้วทีนี้ก็เธอโสเธอ นิคขมันโตโนอาปัจจติ ออก ออกไปอยู่ไม่ต้องออกไปอยู่ย่อมไม่ต้องครับแต่ย่อมมาสักหน่อยก็ได้ ภิกขุณีเป็นประธานนะครับภิกขุณี ภิกขุณีภิกษุณี อาทิยันโตเมื่อถือเอา อาทิยมาโนลงนยปัจจัยนะทาธาตุในความให้มีอาก็แปลว่าถือนะเอาอาเป็นอีนะครับลงนยปัจจัยเข้ามาเอาอาเป็นอี ก็เลยแปลว่าถือเอาอยู่ถือเอาอยู่ ซึ่ง การชำระ ให้สะอาด ด้วยน้ำ ลึกเกินไป ตรงนี้นะครับ อาทิยะมาอาทิยันโตมาเข้ากับ อุทกะสุทธิกังนะครับ เมื่อถือเอาซึ่ง น้ำเป็นเครื่องชำระให้สะอาดนะ ถือเอาการชำระให้สะอาด มีกะเลยนะ การชำระให้สะอาดด้วยน้ำ ที่ลึกเกินไปชื่อว่าอาทิยมานาชื่อว่า ถือเอาอยู่ต้อง อาทิยมานามาแปลเข้ากับอาปัจชตินามะนี่นะแปลผัดผลสักนิดนึงนะ อาทิยมานาต้องกลับไปแปลรวบกับ อาปัจจตินามะอาทิยมานาอาปัจจตินามะชื่อว่าถือเอาอยู่ต้องนี่นะให้แปลเหมือนข้างบนนะครับ ปณะฝ่ายว่าภิกขุเมื่อภิกษุเมื่อไม่ถือเอา อนาทิยิตวานะครับไม่ถือเอา ซึ่ง สีสำหรับทำให้เศร้าหมอง บริโภคจีวร ตรงนี้นะทุพพานะกาลนังมีวันนังด้วยหรือเปล่านะมีวันนังด้วยนะเนี่ยนะครับ ทุบแล้วก็วันนังตรงนี้แปลว่าเป็นพระแปลว่าสีนะครับ อานาทิตวาไม่ถือเอา ทุพพานะกาลนังสี เป็นเครื่องทำให้เศร้าหมอง จีวรังปริปุญชันโตบริโภคจีวรอยู่ อนาทิยันโตอาปัจจตินามะชื่อว่าไม่ถือเอาอยู่ต้อง ภิกเธอตรงนี้เราก็เมื่อกี้ภิกษุใช่ไหมนี่เราขึ้นเธอมันก็ได้เธอสมาธิยันโตเมื่อสมาทาน ติทิยวัตตานิซึ่ง วัดของนิรถีทั้งหลายมูควัตตานิมีมูควัตมูควัตเป็นต้น สมาธิยันโตปัจจตินามะชื่อว่าสมาทานอยู่ต้องปณะฝ่ายว่า ภิกษุทั้งหลายปาริวาสิกาทโยมีผู้อยู่ บริวาสเป็นต้นวาก็ดี อาสมาธิยันตา อ๋อเดี๋ยวต้องเป็น ตัชนียาธิกามกตานะผู้ถูกสงลง ตัชนียกรรมเป็นต้นก็ดีอันนี้เป็นวิเศษณะของภิกขุนะ อาสมาธิยันตาเมื่อไม่สมาทานอัตโนวัตตังซึ่งวัดของตน อาสมาธิยันตาอปัจฉันตินามะชื่อว่าไม่สมาทานอยู่ต้อง คือผมชอบแปลออกซึ่งนะคือออกสำนวนของอายตนิบาตเยอะเพื่อให้มันจำได้นะแต่เวลานักเรียนแปลจริงแปลสนามสอบจริงต้องละออกไปบ้างนะ ต้องตัดคำว่าซึ่งที่ผมชอบออกเนี่ยออกไปบ้างนะครับเพราะอันนี้ผมจะแปลให้จำได้นะพอเรามีคำว่าซึ่งมีคำว่า เมื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจำง่ายนะเพราะเราจำมาอย่างนั้นนะครับแต่เวลาแปลจริงต้องตัดออกบ้างนะครับต้องตัดออกบ้าง วุตตังเออาวะจนังคำว่า มีอยู่อาบัติมีอยู่อาบัติ มีอยู่อาบัติมีอาบัติอยู่ มีอยู่อาบัติงงนะ <laughs> มีอยู่อาบัติอัตถิอัตถิอาปติมีอาบัตินะหรือไม่ก็อาบัติมีอยู่ก็ได้ อัฏฐาบัตินะอัฏฐาปติอัฏฐาบัติก็แปลว่ามีอาบัตินะ อาบัติมีอยู่อย่างนี้ก็ได้ เมื่อพี่คำที่ว่านะวุตตังเนี่ย คำที่ว่า อาบัติมีอยู่อัตถิอาบัติ ภิกษุ ไม่สมาทานอยู่ย่อมต้อง ณสมาธิยันโตอาปัจจติภิกษุไม่สมาทานอยู่ย่อมต้อง ดังนี้ เตนะอันท่านวุตังกล่าวแล้วเตภิกขูสันทายะหมายเอาภิกษุเหล่านั้น เอาวจนังมาเปิดซะก่อนนะอัฏฐาปติ คำว่าอาบัติมีอยู่ ดังนี้ ภิกษุไม่สมาทานไปเรื่อยๆแล้วก็ท่านกล่าวหมายเอา เนาะไม่ใช่ดิมันต้องมาเปิดถึงอาปัจจติตินี่เลยสิตัวนี้มันอาปัตอาอัฏฐาปตินะครับอัฏฐาปติมันเป็นตัวนามนะมันไม่มีอิตินะต้องเปิดเข้ามาทะลุนี่เลยครับ ภิกษุผู้เย็บจีวรของภิกษุณี สิบเพนโตต้องขึ้นอะไรอ่ะอันตะ ภิกษุคนเดียวนะภิกขุภิกษุ สิบเพนโตอะไรสิวะธาตุในความเย็บนะสิวะ สิวะตัวเนี้ยนะสอเสือแล้วก็วอแหวนนะครับสิวะธาตุในความเย็บแปลงวะเป็นพระพระนะครับ เย็บอยู่ ซึ่งจีวรภิกขุนิยาของภิกษุณีอัญญาติกาดิยะผู้มิใช่ญาติกรนโตกระทำซึ่งเวชกรรมภัณฑาคาริกะ กรรมจิตกรรม ทำเวชกรรมภัณฑาคาริกกรรมและจิตรกรรมก็ดีกรนโตอาปัจจตินามะชื่อว่าทำอยู่จึงต้อง มันจะมีอันตะสองตัวนะติดกันแต่เราแปลครั้งแรกตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งแปลรวบกับอาขยาตนะครับทั้งหลายแหล่เลยเนี่ยไม่ว่าจะอาสมาธิยันตาก็ตัวหนึ่งแปลก่อนตัวหนึ่งแปลรวบนะเหมือนกันนะครับเนี่ย ผู้ไม่ทำอุปชายวัตร ภิกษุอกโรนโตผู้ไม่กระทำอุปชายวัตรตานี้วัดทั้งหลายมีอุปชายวัตรเป็นต้นหรือเราจะแปลว่าผู้ไม่ทำอุปชายวัตรเป็นต้นก็ได้ไม่ต้องโยกอัญญบทก็ได้นะครับ อยู่ที่การเขียนของเราด้วยนะถ้าเราเขียนแล้วเวลามันจะหมดเราก็เข้าไปเลยอาทิศัพท์เนี่ยไม่ต้องไปโยกแล้วนะโยกไม่ทันเวลาจะหมดนะครับ อกโรนโตอาปัจชตินามะชื่อว่าไม่กระทำอยู่ต้อง ครับ ภิกษุผู้ให้จีวร ทัทมโนภิกขุภิกษุผู้ให้จีวรแก่ภิกษุณีอัญญาติกายะผู้ไม่ใช่ญาติเทนโตอาปัจจติอาปัจจตินามะชื่อว่าให้อยู่ต้อง เห็นไหมจะมีอันตะ หรือมานะก็แล้วแต่นะแปลตัวหน้าแปลตัวหลังก็มารวบอาขยาตนะฉะนั้นการให้เป็นสิ่งดีก็ตามอ่ะแต่ว่าถ้าภิกษุให้ก็ต้องเลือกผู้ที่เราจะให้เหมือนกันไม่ใช่ซีซัวตาแล้วจะให้ใครก็ได้นะนี่ให้ภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติเนี่ยไม่ได้นะครับเป็นอาบัติ เธอเมื่อไม่ให้บริขารมีจีวรเป็นต้นตัวนี้นะอะเทนโตนะเธอเมื่อไม่ให้บริขารมีจีวรเป็นต้นแก่สัทธิวิหาริกหรืออันเตวาสิก หรือและก็ได้ ชื่อว่าอะเทนโตอาปัจจตินามะชื่อว่าให้อยู่จึงต้องไม่ให้อยู่จึงต้อง เธอเมื่อคันหันโตเธอเมื่อถือเอาจีวรของนางภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติ ปฏิคันหันโตอปัจจตินามะชื่อว่าให้ชื่อว่ารับอยู่ เธอถือเอาก็คือรับนะ รับอยู่จึงต้อง เธอเมื่อวะ จะนะโตนะ เธอเมื่อไม่ถือเอาไม่ใช่ที่ณคันหันโตนะครับ เธอโสนะครับโสเธอณคันหันโตเมื่อไม่ถือเอาโอวาทังซึ่งโอวาทวะจนะโต โดยพระบาลีว่าไม่ถือเอา ซึ่งโอวาทโดยพระบาลีว่าณภิกขเวโอวาโทณคะเหตโพภิกษุทั้งหลาย โอวาท อันภิกษุณีไม่พึงรับไม่ได้ ไม่พึงรับไม่ได้นะ ดังนี้ชื่อว่าไม่รับอยู่จึงต้อง นะ ปฏิคันหันตวาปัจจตินามะตัวนี้เขาไม่ได้แปลงหน้าเป็นอะนะ เธอปริภุญชันโต เมื่อไม่เสียสละก่อนนะ นิสกิยวัตถุงอะอนิสชิตวาปริภุญชันโตเธอเมื่อไม่สละวัตถุที่เป็นนิสกี แล้วจึงต้องแล้วจึงบริโภค ปริโภเคนะอปัจจติชื่อว่า ต้องเพราะบริโภค เธอ อติกามยมาโนอติกามะกามยมาโนกามยมาโนอติกามยมาโนเธอเมื่อ ยังวาระนะสังฆาติสังฆาติวารังเธอเมื่อยังสังฆายังวาระ ผลัดสังคติ วาระอันเป็นที่ผลัดถึงสังคติ เธอเมื่อยัง วาระผลัดสังคติ อันมี5 วัน อติกามยมาโนให้ล่วงไปอปริโภเคนะปัจจตินามะชื่อว่าย่อมต้องเพราะไม่บริโภค ภิกษุนั้นอาปัจจตินามะชื่อว่าย่อมต้อง สหาคารสยังสหาคารสยัง รัตติง ในราตรีเป็นที่นอนในเรือนร่วมกัน ราติงแปลเป็นในนะครับในราตรีหัก ปัทมาตลอดราตรี หัก ทุติยานะเป็นสัตตมี ในราตรี เป็นที่นอนในเรือนเดียวกัน หรือในเรือนร่วมกัน หน้า 494 นะครับเดี๋ยววันนี้จะแปลให้ถึง 495 แล้วก็จะเหลือ5หน้านะครับ เธอ เมื่อปิดประตู เล้นอยู่ เมื่อไม่ปิดประตูเล้นอยู่ตรงนี้นะ ทวารังอสังวริตวาปฏิสันลียันโต เมื่อไม่ปิดประตูเล้นอยู่หลีกเล้นอยู่ปฏิสันลียะเนี่ยหลีกเล้นอยู่อสังวริตวาเนี่ยไม่ปิดนะ ไม่ปิดไม่สำรวมนี่แหละก็คือไม่ปิดนะครับ อาปัจจตินามะชื่อว่าย่อมต้องทิวาในกลางวัน โนรัตติง อาปัจจตินามะ อาปัจจติไม่ต้องในเวลากลางคืนรัตติงในเวลากลางคืนนะครับไปหัก เธออาปัจชันโตเมื่อต้อง อาปติงซึ่งอาบัติวุตังที่ตรัสไว้ในเพราะ อติกเมในเพราะก้าวร่วง หนึ่งราตรีนะเอกรัตติงเอกรัตตะหนึ่งราตรีฉารตะหกราตรีสัตตาหะ เจ็ดราตรีทะสะหะ10 วัน มาสะ มาสะ และหนึ่งเดือน อาปัจชันโต อรุณุเคอาปัจจตินามะชื่อว่าย่อมต้องเพราะอรุณขึ้น อรุณุเคนะอรุณุเคชื่อว่าต้องเพราะอรุณขึ้น เธอปวาเรตวาภุญชันโตเมื่อ ห้ามข้าวแล้วฉันปวาเรตวานี่ห้ามนะไม่ใช่ปวารณาแล้วนะห้ามนะครับ เมื่อห้าม อาหารแล้วฉัน นะอรุณุเคอปัจจตินามะชื่อว่าต้อง ใน เมื่อชื่อว่าต้องใน ชื่อว่าต้องไม่ใช่อรุณขึ้นชื่อว่าต้องในการไม่ใช่อรุณขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อรุณขึ้น ณนี่ปฏิเสธอารมณ์นุเคนะไม่ได้ปฏิเสธในอาปัจจตินะครับระวังจะผิด เธอฉินทันโตเมื่อตัด ภูตาคามันเจวะซึ่งภูตคาม อังคชาตันจะและองคชาตฉินทันโตปัจจตินามะชื่อว่าตัดอยู่จึงต้อง เธอณฉินทันโตเมื่อไม่ปลง เกเสจะซึ่งผมทั้งหลายณเขจะและ เล็บทั้งหลายนฉินทันโตอปัจฉตินามะชื่อว่าย่อมไม่ตัดจึงต้อง มีจึงก็ได้นะ เธออาปัตติง ฉาเทเอนโต เมื่อปกปิดอาบัติไว้ฉาทันโต ฉาทันโตอาปัจจตินามะชื่อว่าปกปิดอยู่ต้อง และชื่อว่า ตัวนี้นะครับ ฉานะฉาเทนโตอาปัจฉตินามะ และชื่อว่าไม่ปกปิดอยู่ จึงต้องอาบัตินี้และนี่คือปณะนะครับ อาบัตินี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าใส่ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่านะก็มา อาคันตพังน่าจะเป็นภาวะวาจกนะครับอันภิกษุ พึง ปฏิจฉาเทตวาปกปิดด้วยตินเนนวาหญ้า ปันเนนวาหรือด้วยใบไม้ แล้วจึงไปภาวะวาจก โย ฝ่ายภิกษุผู้เปลือยอย่าพึงไปเลย นี่นะ ตุส่วนว่าภิกขุนา ภิกษุ นักเค ผู้เปลือยณอาคันตพังอย่าพึงไปเลย โยภิกขุภิกษุใด อาคัจเฉยยะ พึงไป ไสโสภิกขุภิกษุนั้น อาปติ ต้องอาบัติทุกกฏอาปติทุกตสะ อาปติทุกตสะ ภิกษุนั้นต้องทุกกฏนะครับ มันน่าจะแยกเป็นอาปติทุกตตังอัสสะนะอาบัติทุกกฏอาปติอาบัติทุกตตังชื่อว่าทุกกฏอัสสะพึงมีแก่ภิกษุนั้นนะครับ เธอ ทาเรนโตเมื่อทรงไว้ กุสาจีวรานิซึ่งผ้าทั้งหลายมี ผ้าคากรองเป็นต้นจีวระนี่แปลว่าผ้านะจีวรนี่แปลว่าผ้ากุสะแปลว่าคากรองเป็นต้น ทาเรนโตอาปัชตินามะชื่อว่าทรงไว้อยู่จึงต้อง เธอ นะทาเรนโตปัจจตินามะ ชื่อว่าไม่ทรงไว้จึงต้องอาบัตินี้ ที่พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุอายังปัตโตบาทนี้เต ของเธอ บาทนี้เธอ พึง บาทนี้ของเธอเธอพึงทรงไว้จนกว่าจะแตก อ๋อเตนี่อันนะ ดูก่อนภิกษุอายังปัตโตบาทนี้เตอันเธอทาเรตโพพึงทรงไว้ ยาวะเพทนายะจนกว่าจะแตก ข้อว่าเอกโลตินี่นะ ข้อว่าอัตนาวาอัตตานังนานาสังวาสกังกโรติ อัตโถความว่า สังเคสุทวีสุสังเคสุเมื่อสงฆ์สองฝ่าย นิสินเนสุนั่งแล้วเอกะสีมายังในสีมาเดียวกันหมายถึงภิกษุสงฆ์กับภิกษุณีสงฆ์นะครับ ภิกษุนั่งในฝ่ายหนึ่ง ภิกษุนั่งในฝ่ายหนึ่งเป็นปฐมาวิภัตติไหมน่าจะเป็นนะมันมีคันหันโตนะครับ ภิกขุภิกษุ เอกัสมิงปะเขนิสีทิตวานั่งในฝ่ายหนึ่งคันหันโตถือเอา ประปักษะสัตทิงถือเอา ลัทธิของอีกฝ่ายหนึ่ง ยังไม่คุมนะครับ นานา สังวาสกังกโรติชื่อว่าตนเองทำตนเองให้เป็นนานาสังวาส ตนเองทำตนเองให้เป็นนานาสังวาสนะอัตตนาวาอัตตานังนานาสังวาสกังกโรตินามะชื่อว่าตนเองทำตนเองให้เป็นนานาสังวาส แต่สังภิกขุนางของภิกษุทั้งหลายของภิกษุเหล่านั้น ในฝ่ายที่ตนนั่ง ของภิกษุเหล่านั้น โอ้จะล้มยังไงเดี๋ยวก่อนนะ ภิกษุนั่งในฝ่ายหนึ่ง ถือเอาลัทธิของอีกฝ่ายหนึ่งชื่อว่า ถือภิกษุนั่งในฝ่ายหนึ่งอ๋อยัสสมิง แปลว่าใดก็ได้เขาแปลว่าฝ่ายหนึ่ง เอาไปเอาความนะยัสมิงปาเขนิสินโนภิกษุนั่งในฝ่ายใดอย่างเงี้ยนะก็ไอ้ฝ่ายใดเนี่ยเขาว่าก็ฝ่ายหนึ่งนะครับนั่งในฝ่ายใด อ๋อหมายถึงข้างบนนี่ครับ ในฝ่ายหนึ่งถูกแล้ว ภิกษุนั่งในฝ่ายหนึ่งถือเอาลัทธิของอีกฝ่ายหนึ่ง ชื่อว่า ตน ทำตนเองให้เป็นนานาสังวาส ของภิกษุทั้งหลาย ในฝ่ายที่ตนนั่ง ตนนั่งในฝ่าย ของภิกษุเหล่าใดเอ๊ะทำไมมันเป็นยัตสมิงล่ะ มันจริงมันจะต้องเป็น พวกหูพจน์ด้วยกันดิเงี้ยเลยแปลงงง ในฝ่ายที่ตนนั้นของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอ๋อนี่ต้องเป็น ยัตสมิง สีโยอังโย ยัตสมิง เตสังโยเยยังเยนะเยเยเยยัสเยสังเยสนังยัสมามาเย ยัสมิงเยสุต้องเป็นเยสุนะตัวนี้ ต้องเป็นเยสุนะตนนั่งในฝ่ายของเหล่าใด นะครับก็เป็นนานาสังวาสของฝ่ายนั้นน่ะ แล้วก็แปลว่าในฝ่ายที่ตนนั่งตรงนี้นะ ในฝ่ายที่ตนนั่งนะครับ ของภิกษุในฝ่ายที่ตนนั่งเพราะเรานั่งในฝ่ายของภิกษุเหล่าใด แล้วพอเราแปลล้มก็บอกว่าภิกษุเหล่านั้นในฝ่ายที่ตนนั่งนะครับ ตนนั่งแล้ว เยสังในตัวนี้นะตะกี้มันไม่ใช่เยสังตะกี้มันต้องเป็นเยสุ ตัวนี้ก็เยสังนะครับเยสังสันติเกนิสินโน ตนนั่งในสำนักของภิกษุเหล่าใด แม้เป็นคณะปูรกะของภิกษุเหล่านั้นเตสังคณะ ปูรโกหุตวาแม้เป็นคณะปูรกะของภิกษุเหล่านั้นอนาคตตา มีนี่ด้วยนะมีโกเปติด้วยนะชื่อว่าย่อมยังกรรมให้กำเริบ แต่แค่นี้ก่อนนะครับชื่อว่าย่อมยังกรรมให้กำเริบนะ โกเปติหรือกุเปตินะแปลว่ากำเริบนะครับ เพราะความที่ตนตรงนี้นะ ไม่มาเข้าหัตถบาทของอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่มาสู่หัตถบาทของอีกฝ่ายหนึ่งของภิกษุอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะหยุดที่ 495 นะครับ สมานสังวาสเกปิแม้ในสมานสังวาส เอโสเอวะนะโยก็มีนัยยะ เหมือนอย่างนั้นอย่างนั้น หิจริงอยู่โสภิกขุภิกษุนั้นโลเจติย่อมชอบใจเยสังลัทธิง ซึ่งลัทธิของ ภิกษุเหล่าใด หรือนักบวชเหล่าใดเนี่ยนะ ของภิกษุเหล่าใดก็ได้ ภิกษุนั้นนะอันนี้ก็เตสังสมานสังวาสโกโหติย่อมเป็น สมานสังวาสของภิกษุเหล่านั้น นานาสังวาสโกเธอเป็นนานาสังวาสของภิกษุเหล่านอกนี้ ข้อว่าสัตตอาปติโยสัตตอาปติขันธาความว่า ผู้กังนะครับสองหมวด หรือหมวดสอง ผู้กังหมวดสอง ทัสสิตังพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ทัสสิตัง นามวเสนะด้วยอำนาจแห่งชื่อว่า มีสองชื่อเท่านั้น ทเวเยวะนามานิโหนติมีสองชื่อเท่านั้นเอวังอย่างนี้อิติคือ ชื่อว่าอาบัติ อาปัตติโยชื่อว่าอาบัติ อาปัชชิตโพติอาปัชชิตัพพโตเพราะเป็น วีติกมะที่จะพึงต้อง ที่จะต้องนะ เพราะเป็นอาบัติก็ได้ชื่อว่าอาบัติเพราะเป็นวีติกมะโยกเข้ามา เพราะเป็นวัตถุที่จะต้องล่วงเพราะเป็นวีติกมะ อันภิกษุพึงต้องนะอาปัจจิตพะ ขันธาชื่อว่ากอง ราสัตเถนะเพราะอาจว่าเป็นอยู่ เพราะอาจว่าเป็นอยู่นะราสะนี่แปลว่าราสะธาตุในความเป็นอยู่นะ ก็จบนะครับถึงข้อ 495 เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาแปลกันต่อนะครับขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ